สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะในคาบวิชาภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ ก็จะมาแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้คะแนนสอบปลายภาคเต็ม สามสิบ นะคะ ได้ทั้ง สาม คนนะคะ ก็คือหนึ่งเด็กชายเศรษฐบุตรขุนบุญจันทร์ยกมือหน่อย สองเด็กหญิงปวรชาเกวียน และสามเด็กหญิงเขมนิจหนูรัตน์ค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย ได้ สามสิบ เต็มเลยนะคะ ไม่ผิดแม้แต่ข้อเดียวนะคะ
ฟ้าทำไมสามคนนั้นเขาได้คะแนนเต็มตลอดเลยอ่ะ
เขาคงเก่งมั้งเห็นนั่งติวหนังสือกันตลอดเลย
ฉันว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าวิชาอื่นเขาได้คะแนนไม่ดีเลย
ไม่ต้องสนใจพวกเขาหรอกเรามานั่งติวหนังสือเพื่อสอบครั้งต่อไปกันดีกว่า
โด่งดูต้นทางนะ เกลไปกับเรา
โอเค เกลรีบๆถ่ายหน่อยครูเอมี่มาแล้ว ครูเอมี่มาถึงที่จอดรถแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เธอเธอรีบถ่ายเร็ว
ข้อสอบมีกี่ข้ออะ ไป
ชัดไหม
ชัดชัด
โอ้มีทั้งหมดกี่สิบข้อ
เก็บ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  เดี๋ยวเราส่งไปให้ทางแชทกลุ่มนะ
โอเค โอเค
นักเรียนนะคะ วันนี้ครูจะมาบอกคะแนนสอบท้ายหน่วยนะคะ ว่าคนไหนได้คะแนนเท่าไหร่นะคะอ่าเด็กหญิงสิริกัญญาภูลจันนาค่ะ ได้สี่เต็มสิบนะคะ เด็กหญิงอันทิสาอ่อนสีแดงได้ห้าเต็มสิบค่ะ เด็กชายเศรษฐบุตรขุนบุญจันทร์ได้สิบเต็มสิบนะคะ เก่งมาก เด็กหญิงปวรรัชชาวเวียนก็สิบเต็มสิบนะคะ และก็เด็กหญิงเขมนิจหนูรัตน์ได้สิบเต็มสิบเหมือนกันนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ คนที่ยังไม่ถึงก็ อ่านเพิ่มนะคะ เรียนรู้เพิ่มค่ะ
ฟ้าทำไมสามคนนี้ได้คะแนนเต็มทุกครั้งเลยเวลาสอบของครูเอมมี่
เออ นั่นน่ะสิ ฉันก็เริ่มสงสัยเหมือนเธอแล้ว
ใช่ไหม ฟ้าพวกนั้นกำลังทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ พวกนั้นกำลังแอบถ่ายข้อสอบของครูเอมี่นี่นา
ก็ว่าทำไมนะพวกนั้นถึงได้คะแนนเต็มของครูเอมมี่ตลอดที่เทปถ่ายข้อสอบนี่เอง
ฉันว่าเราถ่ายคลิปไปฟ้องครูเอมี่ดีกว่า
ดีนะจะได้มีหลักฐาน ครูเอมมี่คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก เมื่อเช้าหนูเจอเชอรี่เกลและโดแอบ ถ่ายข้อสอบครูค่ะนี่กิฟต์ค่ะ มาดูสิ
เฮ้ยทำไมสามคนนี้ถึงมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย ครูว่าแล้วทำไมเขาได้คะแนนสอบของครูเยอะมากๆเลยแต่ละครั้ง เดี๋ยวครูจะต้องวางแผนกับพวกเราจับให้ได้จัดๆเลย
ครูขาพวกนั้นมาแล้วค่ะ
เฮ้ยครูเอมี่
พวกเธอทำอะไรที่โต๊ะครู ทำอะไรกันคะ พวกเธอแอบถ่ายข้อสอบครูใช่ไหม ครูมีหลักฐาน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเธอทำพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าทั้งสามคนรู้ใช่ไหมคะว่าวันนี้ครูเอมมี่เรียกพบเพราะอะไร
รู้ค่ะ
อ่า ครูผิดหวังมากๆเลยนะตัวนักเรียนทั้งสามคนเลยนะคะทำไมพวกเราถึงทำอย่างนี้ มาแอบถ่ายข้อสอบของครู นะคะ ครูอุตส่าห์ชื่นชมในความที่นักเรียนได้คะแนนเยอะในวิชาของครู ครูรู้สึกผิดหวังมาก นะคะ เอาอย่างนี้ พวกเราทั้งสามคนเนี่ยจะต้องสอบใหม่ทั้งหมด โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่า และต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้กับโรงเรียนนะคะ วันละหนึ่งชั่วโมง เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ แล้วเดี๋ยวครูจะให้ครูที่ปรึกษาเนี่ยช่วยดูแลด้วย ทุกคนรับทราบนะคะ
รับทราบค่ะ
หลังจากนั้นก่อนที่จะมีการสอบแต่ละวิชา พวกเราทั้งห้าคนจะช่วยกันติวหนังสือ เพราะพวกเรารู้แล้วว่าการทุจริตนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี และจะเป็นความผิดติดตัวเราไปตลอด ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ตรัสว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจักได้เติบโตเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง
ไม่ว่าการโกงข้อสอบจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตาม สิ่งที่สะท้อนให้เห็นก็คือความซื่อสัตย์และจรรยาบรรณในตัวของนักเรียนที่กำลังจะลดลง ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงทิศทางอนาคตของชาติ แต่ทุกอย่างย่อมไม่สายเกินจะแก้ เริ่มจากครอบครัวต้องดูแลให้ความใส่ใจ เลือกในสิ่งที่ตนอยากเรียน มากกว่าเรียนตามที่พ่อแม่อยากให้เป็น โรงเรียนต้องเข้มงวดกับนักเรียนที่กระทำความผิด พร้อมทั้งต้องปลูกจิตสำนึกให้เด็กนักเรียนมีจรรยาบรรณ มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง จากปัญหาที่สอนต้องปรับปรุงการเรียนการสอนให้ดีขึ้น ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ดูแลประคับประคองให้เขามีจิตใจที่แข็งแรง จนเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีความรู้ รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และมีภูมิคุ้มกันที่ดี โรงเรียนวัดโคกพิกุล จึงดำเนินการจัดกิจกรรม สื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น ต่อต้านทุจริต เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังค่านิยมการไม่ทุจริตให้กับนักเรียน ให้มีจิตสำนึกของการมีคุณธรรม ไม่มุ่งหวังแต่ประโยชน์ส่วนตัว เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานพัฒนานวัตกรรม และอบรมค่ายเยาวชน คนดีของแผ่นดิน ต่อไป ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนวัดโคกพิกุลต่อต้านทุจริต
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป